ทีมเสือดำผู้ส่งนะครับ ทีมที่สามนะครับ นักกีฬาของทีมพร้อมนะครับ ศูนย์ศูนย์
ไอ้ลูกป่าลูกนี้วันที่สมัยนั้นโดนไปห้าพัน ลูกป่าลูกนี้ว่าที่โดนไปห้าพันวันนั้น
ถึงแน่ หนึ่งศูนย์
เย็น
ถึงแน่
ส่งพ่อลงเลย
สองสาม
ต้นแล้วล่ะ ไอ้เบาอ่ะ ไม่ไปส่งมาแล้ว
ศูนย์สอง
ก็นี่เกี่ยว เกี่ยว เจอใครบ้าง เจอดา
เดี๋ยวแน่
แต่กูจะเจอหนัก
สามเท่า
เจอเจอหนักแล้ว เต็งไง
สองหนึ่ง
เป็นเจอกันวะ
เบาเบาเด็ก เกียดเจอหนัก
ถึงแน่
เบนเจอใครอ่ะ
เจอเด็กเบาๆหน่อย
เหรอ
เด็กเจอหนักหน่อย
นี่เจอกระดูก
หนึ่งสาม
ไอ้เบาอ่ะ
เออ
เจอเจอลำปางอ่ะ
ต่อไม่ชัย
นั่นแหละหนักหน่อย ตัวต่อ เสือดำชนะเสือเก่ง ชนะ เหมือนได้เข้าชิงเลยเสือดำ นี่ก็ได้เข้าชิง
สามห้า
เสือสี่
สี่หนึ่ง
ไปด้วยกันทุกวันแล้วมาเจอกัน
ถึงแน่
สวัสดีพี่ๆน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ มาถึงในรอบสองแล้วนะครับรอบสองของประเภทประชาชนทั่วไป จากการจับสลากประกบคู่ก็ตามนี้แล้วนะฮะ คู่แรกของสนามหนึ่งที่ผมกำลังไลฟ์สดอยู่นี้ จะเอสพี่สุคนสวัสดีครับคุณสมร คุณสุรพล น้องโชติจัน จันแมนพัทีสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ อ่ะมาดูคู่นี้ครับใครจะได้เข้ารอบแปดทีมสุดท้าย ก็ไม่นานเกินรอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเริ่มใช้สนามสองสนามสามพร้อมๆกันเลยนะครับ
สองหก
สวัสดีน้องต้าเขียงหมูครับร้านโตเกียวชัดเจน คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมไปรษณีย์อุตรดิตถ์ในชุดสีเขียวฝั่งผู้บรรยายเนี่ยแหละฮะ แบงค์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 
หกสาม
เอ่อหน้าคู่หน้าทำ อ๋อ
ถึงแรก
ทีมไปรษณีย์อุตรดิตถ์ชุดสีเขียวฝั่งผู้บรรยายก็หน้าขวาทำก็เป็นเจ้าวุฒินะครับตำแหน่งซ้ายชงก็เป็นเจ้าตั้ม แล้วตำแหน่งแบ็กก็เป็นจานุมอดีตทีมชาติไทยในวัยห้าสิบแปดแล้วนะครับ พบกับทีมสองพี่น้องมอเตอร์ หน้าขวาทำก็เป็นเจ้าโรเบิร์ตทิงนงนอย ตำแหน่งซ้ายชงก็เป็นจันเหนือเอ๊ะแบ็คแบ็คไอ้มะเลยกวงไหม
เจ็ดสี่ เจ็ดสี่
แบงก์ก็เออแบ็คนะครับก็เป็นเจ้ามะนะฮะเจ้ามะผมจำสับสนนะครับระหว่างเจ้ามะกับเจ้ากวงนะครับพี่น้อง สวัสดีน้องเหนือจากเชียงใหม่ด้วยนะครับทีมไหน เต็ง อืม ทีมไหนเต็งเหรอ ก็มี มีทีมมีทีมเอ่อที่มี
เราสนามนะครับ
ชื่อทีมจำไม่ได้นะแต่ว่าที่มี เจ้าเทนกับเจ้าบิ๊กคู่หน้าหนึ่งทีม แล้วก็เอ่ออะไรนะ
เสียดาว
ทีมเจ้าเบนซ์จากพิษณุโลกหนึ่งทีม ทีม เจ อาร์ เนี่ยนะฮะแล้วก็ ทีมตอมีชัยจากลำปางนี่ก็ถือว่า เต็งๆเลยนะครับ
เสียดาวผลแล้ว
แล้วก็หนึ่งในนั้นก็ไม่แน่นะฮะที่กำลังเตะอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่แหละครับ ทีมสองพี่น้องมอเตอร์เนี่ยแหละฮะ
ดี
พี่มะหลังเท้า หืมอันนี้ อันนี้อันนี้เดี๋ยวตาตาอันนี้กวงหรือมะ สองพี่น้องนี่จำไม่ได้สักทีว่าคนไหนกวงคนไหนมะ
สิบเอ็ด
คุณจักริด ถามว่ารอบไหนแล้วครับรอบสองนะครับรอบสองในประเภทประชาชนทั่วไปรอบสองแล้วนะฮะ อ๋อ เอ่อ หลังเท้านี่มะเนาะอืม ก็เริ่มกระชับมาแล้วนะครับเกมเริ่มกระชับมาในรอบลึกๆแล้วนะฮะ
หกสิบสอง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไปที่ช่องซ้ายหน้าซ้ายจันเหนือเปิดแล้วชงให้เจ้าโรเบิร์ตดูฮะเตะทัดบล็อก ไล่ไม่ทันแล้วครับจังหวะนี้ ไปรษณีย์อุตรดิตถ์
สี่สิบเอ็ด
ตอนนี้พี่อ้นยังไม่โดนตะกร้อแม้แต่ลูกเดียวเข้ามารอบสองแล้วนะครับอ่าไม่รู้ว่ามาได้ยังไงนะฮะ บ่ายสามเข้าบ่ายสี่ยังไม่โดนตะกร้อสักลูกเลย
เดี๋ยวให้พร้อมนะครับ
สวัสดีพี่ธรรมธรรมชาติครับคุณเบนซ์สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่ดังก็จริงไม่รู้
สิบสามห้า
โอ้แต้มตัวนี้ตามค่อนข้างห่างฮะ ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้าม เซตแรกเป็นของทีมสองพี่น้องมอเตอร์จากสุโขทัยครับเป็นประชาชนทั่วไปด้วยนะครับ อ่ะมาชมเกมกันต่อใน เซต ที่สอง กวางกวาง กวางกวางกวาง
สิบเอ็ดหก
มา ขยับนี้ขยับนี้โอเค โอเค ขอบคุณครับไม่เป็นไรอันนี้ไม่บังอันนี้ไม่บัง มันจะระยะเส้นพอดี
เจ็ดสิบเอ็ด
ใส่ย้อยเนินมะปางชัดแจ๋วนานสวัสดิ์วิชัย แจ๋วจริงเปล่า <laughs> ชัดแจ๋วจริงเปล่าโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อืมพี่เล็กตุ้งเสลี่ยมแชมป์แล้วก็ไออีกสวัสดีทุกท่านครับ ก็เป็นทีมที่ประมาทไม่ได้นะครับตอนนี้ฝั่งผู้บรรยายสองพี่น้องมอเตอร์ฮะ มาดีนะครับมาดีมากฮะ
แต้
ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่จับตามองในรอบลึกๆครับ ไปรษณีย์ลมศักดิ์ตอนนี้เฮียนัทลงมาในตำแหน่งแบ็คเสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามเป็นแต้มของสองพี่น้องมอเตอร์จากสุโขทัย
ในสนามที่สองนะครับน้องแบมแบมพบกับ ที เอส พี ฟาร์มนะครับนักกีฬาลงสนามไปเลยนะครับ
เสิร์ฟลูกนี้ทัดเน็ตหน่อยๆยังได้อยู่ครับเจ้าวุฒิ
สอง
เตะแก้ไขยังได้อยู่นะฮะล็อกแต้มให้ไปรษณีย์อุตรดิตถ์
กีฬาเส้นหลักครับที บทถูกเลยนะครับ
แต้มอยู่ที่สองต่อสาม เสิร์ฟลูกนี้จันเหนือเปิดหลุดจบเบิดชงเองสันเองทัดบล็อกยังได้อยู่ไหมไม่ทันนะฮะเจ้าตั้ม แบงค์เป็นต่อสวัสดีครับคุณณัฐฐา นรสารเนาะ แบงค์เป็นต่อนี่อยู่บนทะเลรู้เนี่ยอยู่ระยอง อะอยู่ระยองเหรอ ไปทำงานอยู่นู่นเหรอ เหรอ
หมดเวลาแล้วครับ
ณัชนนท์สวัสดีครับสวัสดีครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่สี่ต่อสองสองพี่น้องมอเตอร์ยังขึ้นนำอยู่ เสิร์ฟลูกนี้โอ้พยายามจะไปช่องขวาแต่ว่าออกนิดนึงครับ
สี่แต้ม
แต้มสามต่อสี่ เอาละฮะลูกนี้ชงนิ่งแล้วครับโรเบิร์ตทิ้งน้องน้อยนี่แหละครับ ประมาทไม่ได้เลยนะฮะสำหรับทีมสองพี่น้อง
เจ็ดสิบสอง
โอ้ถ้าเข้าไปในรอบแปดทีมใครจับเจอนี่อันตรายนะครับ อันตรายนะฮะได้จันเหนือมาคุมชงแบบนี้นิ่งๆครับ ช่องขวายังได้อยู่ครับเจ้าตั้มชงให้เจ้าวุฒิลูกนี้เตะทัดบล็อกได้หรือไม่ยังได้อยู่ชงย้อนกลับมาแตะหยอดเบาๆโอ้โหแต่ติดบล็อกเจ้าวุฒิครับ
ห้าถึงห้าถึง
สวัสดีพระสวัสดีครับน้องมอสกิติพันธ์สวัสดีครับ
สามเจ็ด
ยังไม่ออกเลยออกคู่จริงแล้วแป๊บเดียว เปิดดูแล้วแค่
แต้มตอนนี้อยู่ที่สี่ต่อห้าไปรษณีย์อุตรดิตถ์ยังตามอยู่เฮียนัทเสิร์ฟไปที่หน้าซ้ายจันเหนือเอาแล้วครับเปิดนิ่งชงนิ่ง โอ้โหดูฮะแรงไม่แรงครับ เตะทัดบล็อกออกด้านหลัง
สิบเอ็ดสิบสาม
เอาละรอบลึกๆแล้วครับไม่มีใครยอมใครเพราะรอบนี้คือเหมือนรอบน็อกแล้วครับ ไม่มีที่ว่างให้แก้ตัวแล้วฮะ
บล็อกดี
ช่องขวา ออกหลังนิดนึงครับเป็นแต้มของไปรษณีย์ สวัสดีครับ อ่ำคนเดิมสวัสดีครับสวัสดีครับ มาที่หน้าซ้ายดูการชงอาจารย์เหนือ เจ้าโรเบิร์ตเตะลูกนี้เรียบร้อยครับ
แต่ว่าที่
โอ้จังหวะการเปิดการชงนิ่งจริงๆนะฮะ
เขาลงไม่ได้ก็ขาดเลย
สี่ ศูนย์
บอยบอยปวดห้าเจ็ดเอง ห้าเจ็ดโอ้ห้าเจ็ดเอง
ปวดปวดยัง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 
เขาอยู่กับบอยได้
ปวดปวดอยู่ประมาณห้าหกห้าเจ็ด อ่อนกว่าพี่ ห้าหก
บอยโควิดไม่อยู่อ่ะเขาจะห่วงแต่ห่วงไปไม่ได้ไม่ไป
สองสิบสี่
สวัสดีพี่ชาติสวัสดีครับ ไอ้อวดต้องเข้าห้าหกเพราะมันจะเล่นอาวุโสรุ่นห้าหกปีนี้
เออไม่ใช่ เลยมาเลยมาแล้วเลยมาเลยมามาปีแล้วเอาถูกอ่ะ
ก็อยู่ประมาณนี้ห้าหกห้าเจ็ดเพราะว่ายังไงมันเลยพี่มาแล้ว
รุ่นพิพานอ่ะ
ไม่ใช่ห้าเจ็ดเพราะทางอ่อนพี่เปลี่ยน
ใช่พิพานห้าเจ็ดเหรอ
พันพันหนึ่งหนึ่ง จะหนุ่มกับพี่หนึ่งหนึ่งศูนย์
พี่หนุ่มมาห้าแปดใช่ไหม
ใช่
หน้าห้าเก้า
เอฟ ซี จันเหนือจากทางบ้านครับอ้าวเอาละฮะ ลูกนี้เปิดไม่ค่อยดีโอ้แต่ว่าไล่ชงได้ดีครับเนี่ยนะฮะ
สนามที่สามนะครับฟ้าประธานกับแจกแต้มซีนะครับลงสนามได้เลยนะครับ
ชงกลับย้อนไปที่ตำแหน่งเลยนะครับจันเหนือ
สนามที่สามฟ้าประธานกับแจกแต้มซี
โอ้แน่นอนจริงๆฮะน้ำหนักการชง
ลงสนามได้เลยครับ
สวัสดีน้องตองจากพรหมพิรามด้วยนะครับแล้วชั่วโมงนี้เจ้าโรเบิร์ต ฟิตมากนะครับเจ้าโรเบิร์ตฟิตมากครับ หลังจากออกงานบ่อยๆ เจ้าวุฒิเปิดไม่หลุดชงเองเตะเองแต่ว่าจังหวะนี้เตะไม่ได้ครับ
ขอผลอาวุโส ผู้สนามสามนะครับ
ตลาดนะนะ
อ๋อพี่โอ้พี่ปอนะเกือบ
สามอ่ะ
เลยแล้ว แกเกษียณมาหลายปีอ่ะ
ลูกมีหนวดเนาะ หกสามหกสี่เนาะ
ใช่แกเกษียณมาหลายปีอ่ะ นี่
ไม่
นี่นี่ประหลัดนะ เขาเรียกตะพดเมืองกูอ่ะ ตะพดประมาณหกห้า
หกห้าหกได้
ไล่เรียกกับ
แต่ปีหกหกหกเจ็ดอ่ะ
หกแปด
เออแต่ปีอ่ะ
ก็ ปอนะเขาเรียก
เก่งเย่เก่งเย่
สวัสดีน้องอ้ำนักรบนายกครับเกิกชนะบำรุงสวัสดีทุกท่านนะครับฟองเบียร์ สองพี่น้องเสิร์ฟลูกนี้โอ้โห แต้มตัวนี้ตามอยู่แปด ต่อสิบเอ็ดครับไปรษณีย์อุตรดิตถ์เปิดลูกนี้จันเหนือชง นิ่งๆแบบนี้ทัดบล็อก ยังไล่ได้ไหมล้นไม่ล้นเอานะฮะต้องเปิดชงกันใหม่อีกทีนึงครับสองพี่น้องมอเตอร์โรเบิร์ตเตะทัดบล็อกออกไป สวัสดีคุณติ่งครับอะไรกับอะไรที่เท่ มันบ่ได้กิน ฝนตกแรงมากอ๋อ โอ้อ๋อนะฮะอุ้ยกำแพงทำไมฝนตกบ่อยจังเนาะ เอออย่างว่าอยู่ใกล้เขาเนาะ บรรยากาศ อ้าวตอนนี้ มีการเปลี่ยนแบ็คออก
เตรียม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 ถามถามพี่ที่แบ็คที่เปลี่ยนไป
อ่าตอนนี้เปลี่ยนเจ้ามะ ลงไปแทนเจ้ากวงนะครับ ไม่ก็จำไม่ได้สักที ก็รู้ว่าเป็นพี่น้องกันสองพี่น้องมอเตอร์ไม่รู้กี่งานแล้วจำไม่ได้คนไหนมะคนไหนกวง สวัสดีเสียวุฒิประกันภัยด้วยนะครับ ก็เอา น่าจะเป็นพี่เนาะเจ้ากวงออกนะครับแล้วก็เจ้ามะลง น่าจะคล้ายๆกันผมจำไม่ได้สักทีสองพี่น้องเนี้ย เอาละครับหน้าขวาโรเบิร์ตเปิดแล้วจะเหนือชงแบบนี้เรียบร้อยครับ เฟซบุ๊กเขาชื่อโรเบิร์ตทิงนองนอยนะฮะเนี่ยจันเบิร์ตครับเขาเรียกจันเบิร์ตครับก็เป็น เป็นอาจารย์เป็นครูอยู่นะครับ โอ้ตัดหยอดหน้าซ้ายลูกนี้เนียนกริบครับ
แต่สนาม
ขึ้นแท่นเป็นที่เรียบร้อย ในเซตสอง ปิดได้หรือไม่ได้ ช่องซ้ายแบบนี้โอ้ขึ้นเข่านิ่งๆแบบนี้ แต่ว่าจังหวะเตะลูกนี้ กดมากไปหน่อยครับไม่ข้ามครับ
ทีพร้อมครับศูนย์ศูนย์
พี่กอบสวัสดีครับ ช่องขวายังได้อยู่ไล่ชงมาจากท้ายคอร์ด เอาละฮะเจ้าวุฒิ เตะทัดบล็อกออกไปยังปิดไม่ได้
เอี่ยมนุ่มปะ
กรอบบังหน้า
เอี่ยมนุ่มอ่ะ
เอองานนี้ไม่มีใครเอาพี่กอบไปชงเนี่ย
ศูนย์สอง
<laughs> เออเขา
เสียบอกว่างเปล่ายี่แปดอ่ะ
ฮะ
ไอเสียบอกว่างเปล่ายี่แปด
พี่กอบเสียมบอกว่ายี่แปดว่างไหม
ไอพี่กอบก็แดกมามั้ง
ยะเสียมกรอบ
<laughs> ยะเสียมกรอบเหรอ